สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ร้านพงเจริญเจ๊จุ๋มนะจ๊ะจะมาสาธิตตัวนี้ให้ดูนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่า ไขควงเทสไฟนะ แบบมีเสียงร้องปิ๊บปิ๊บวิธีใส่นะคะ เราก็จะใส่ถ่านตรงนี้นะคะ เนี่ยดันใส่ถ่านเข้าไป นะ มันจะเป็นถ่านสองก้อนเนี่ย มันจะร้องแบบลักษณะอย่างเงี้ยคุณ คือมันครบวงจรมันก็จะร้องอะเนาะนะอ่ะทีนี้ วิธีคือเราเทสไฟ นะ เราจะดูว่าตรงไหนมันมี มีไฟอ่ะ มีกระแสไฟโดยที่เราไม่ต้องเอาเข้าไป จิ้มในรู รูของไฟอ่ะ เห็นไหม เนี่ย เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยเขาจะร้องมีไฟ เห็นไหมคะ นะ เนี่ย อย่างเนี้ย ตัวเนี้ยมีไฟ เห็นไหม มันจะร้องนะเนี่ย คือเราจี้เข้าไปเฉยๆ เนี่ย เนี่ยได้ยินเสียงนะ นะ นะ คือตัวเนี้ย เรากำลังชาร์จไฟอยู่นะคะ เนี่ยเวลาเราชาร์จไฟอ่ะ ว่าเอ๊ะเราเช็คกระแสไฟว่าเนี่ย มันไฟรั่วหรือเปล่านะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยคุณได้ยินเสียงไหม นี่คือสาเหตุที่เราไม่ควรจะ เสียบมือถือไปด้วยแล้วก็ เล่นเล่นเล่นมือถือไปด้วยนะ เพราะว่าไฟเนี่ย มันมาจากไฟบ้านเห็นไหมสองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะ มันก็จะมีกระแสไฟออกมาจากอันเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันจะก็จะร้องแบบนี้เนี่ย เนี่ย มันมีกระแสไฟอยู่ แต่ถ้าสมมุติเราอยากจะเสียบมือถือไปด้วย แล้วก็เล่น ชาร์จแบตไปด้วยนะ เล่นไปด้วย เราไม่ควรจะเสียบกับปลั๊กบ้านแบบนี้นะ สองร้อยยี่สิบโวลต์ เราควรจะมาใส่กับพวก power bank เนี่ย ซึ่งมันแค่ห้าโวลต์นะคะ เนี่ย นะ แค่ห้าโวลต์ เราก็จะเสียบนี้ อืม เสียบกับแบบนี้นะ เราเสียบแค่ห้าโวลต์ เดี๋ยวเราจะมาดูกระแสไฟกัน อันนี้นะ ยังไม่ได้นั่น เห็นไหมคะ มันจะไม่มีเนี่ย เนี่ย มันจะไม่ไม่รั่วออกมา เพราะว่ามันห้าโวลต์เท่ากับไอ เครื่องชาร์จเราพอดีนะอันนี้ power bank นะ เนี่ย เวลาเราจะเล่นมือถืออะไรเงี้ย ควรจะเอามาเสียบชาร์จกับ power bank มากกว่า แต่ถ้าเราเสียบกับไฟบ้านนะ สองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ย เนี่ย มันก็เหมือนมีกระแสไฟออกมาเนี่ย เห็นไหม มันจะร้องอ่ะนะ เดี๋ยวนะ ปิดข้างหลังไม่แน่น เนี่ย มันจะร้องแบบปี๊ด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 เนี่ย ได้ยินไหม อันตรายนะ ไม่ควรนะคะ โอเคค่ะ ก็สนใจก็มาดูปากกาได้นะคะ ที่ร้านพงเจริญเจจุ๋มจ้า ขอบคุณค่ะ